ดีใจค่ะที่อยากจะเต้นด้วยกันเพื่อที่จะให้สะดวกในการฝึกเนาะก็จะแบ่งท่าเนี่ยเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มหนึ่ง3ท่าบ้าง2ท่าบ้างเราก็จะฝึกท่า แต่ละกลุ่มนะคะจนได้พอได้แล้วเนี่ยเราก็จะฝึกย้อนต้นไปตั้งแต่ท่าในกลุ่มแรกนะคะจนกระทั่งมาถึงท่าในกลุ่มสุดท้ายแล้วก็ฝึกกลุ่มต่อไปแล้วก็ฝึกย้อนต้นอย่างเงี้ยนะคะจนกระทั่งครบทั้งเพลงเนาะโอเคค่ะมาเริ่มกันเลยเดี๋ยวเราจะเริ่มด้วย Happy Feet ก่อนนะคะ แล้วก็ต่อด้วย Criss Cross แล้วก็ W เวลาฝึกใช้กำแพงเป็นตัวช่วยก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าค้างอยู่ในท่านานๆเนี่ยมันอาจจะงนเงินจะล้มได้เนาะ เริ่ม Happy Feet นะคะใช้คำว่าและเป็นตัวช่วยเนาะ และ 1และ 2และ 3และ 4ทีนี้ไป Criss Cross นะคะอันนี้ไม่มีและเนาะกระโดดไปเลย5 6 7 8จากนั้น W ค่ะเปิดฝ่าเท้าออกทางด้านข้างนะคะพร้อมกับที่ยกแขนขึ้น เนาะ <laughs> อีกทีนะคะHappy Feet ก่อน Happy Feet คือเนื่องจากว่าตอนเต้นน่ะ ไปตามจังหวะเพลงนะคะก็ไม่ได้นับหรอกว่ามันควรจะเท่าไหร่เนาะ รู้แต่ว่าพอถึงจังหวะอย่างนี้เราน่าจะเอาท่านี้ไปใส่ก็เปลี่ยนท่าเลยเนาะ อันนี้ก็คือ Happy Feet จากนั้น Criss Cross แล้วก็ W อีกทีค่ะทีนี้เร็วขึ้นนะ Happy Feet Criss Cross W ลองอีกทีนะ Happy Feet Criss Cross W โอเคนะคะได้แล้วนะกลุ่มแรกต่อไปกลุ่มที่2กลุ่มที่2คือ Running Man กับ Hook Step ก็เริ่มจาก Running Man นะคะ กระโดดวางเท้าไปด้านหน้า นะคะจากนั้น Hook Step เริ่มใหม่ค่ะ Running Man Hook Step ได้แล้วนะคะทีนี้จับ2กลุ่มนี้มารวมกันเริ่มค่ะ Happy Feet Criss Cross W Running Man Hook Step กลุ่มที่3ค่ะก็คือท่า Shaper Running Man Back Step Shaper Running Man แล้วก็ Spin นะคะShaper Running Man ก็จะคล้ายๆกับ Running Man นั่นแหละค่ะเพียงแต่ว่าเท้าที่วางด้านหน้าน่ะแทนที่จะวางด้วยปลายเท้านะคะก็วางด้วยส้นเท้าเนาะ แล้วพอ back step ก็คือย้ำเท้าหลัง นะคะอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองเนาะทีนี้เวลาที่เราจะ spin นะคะก็เวลาที่เราวางเท้าไปแล้วเนี่ยให้อาศัยแรงเหวี่ยง จะ spin ไปด้านไหนเราจะ spin ไปทางเท้าที่อยู่ด้านหน้านะคะก็เหวี่ยงตัวไปทางเท้าหน้านะคะ แล้วก็ กระโดดหมุนตัวไปรอบๆเนาะ อ่ะอีกทีนะคะพอ spin อีกทีนะคะกระโดดหมุนเหวี่ยงตัวเองไปตามเท้าที่อยู่ด้านหน้าเสร็จแล้วเวลาที่เรา spin เนี่ย มือยังไงก็ได้ค่ะ นะคะขอให้สนุกอย่างเดียวก็พอเนาะอีกทีค่ะ Shaper Running Man Back Step Shaper Running Man แล้วก็ spin ได้นะคะ เริ่มจาก Happy Feet Criss Cross W จากนั้นก็ Running Man ทีนี้ก็ไป Hook Step แล้วก็ Shaper Running Man Back Step Shaper Running Man แล้วก็ spin ค่ะ ต่อไปค่ะกลุ่มที่ 4 คือท่า Polly Pocket กับ Scissors นะคะ เริ่มจาก Polly Pocket ก่อน ซึ่งก็จะคล้ายๆกับ Shaper Running Man นั่นแหละนะคะ เพียงแต่ว่าเท้าไขว้ลำตัวเนาะ จากนั้นก็ Scissors เนาะ Scissors นะเป็นการวางส้นเท้าไขว้ลำตัวทีหนึ่งคล้ายๆ Polly Pocket นะคะจากนั้นก็เลื่อนเท้ากระโดดนะคะมาวางด้านข้างลำตัวเนาะแล้วก็กระโดดสลับเท้า แล้วก็กระโดดวางเท้าอีกข้างหนึ่ง เนาะกระโดดสลับเท้า กระโดดวางทางด้านข้าง เนาะ อีกทีนะคะ Polly Pocket แล้วก็ Scissors คล้ายๆกันนะคะสองท่า โอเคค่ะเร็วขึ้น Polly Pocket Scissors Polly Pocket Scissors <laughs> โอเคค่ะทีนี้ รวมทุกกลุ่มนี่นะคะเข้าด้วยกันเนาะ เริ่มจาก Happy Feet Criss Cross W จากนั้นก็ Running Man จากนั้น ไป Hook Step แล้วก็ Shaper Running Man Back Step Shaper Running Man แล้วก็ Spin ค่ะ แล้วก็ Polly Pocket ต่อด้วย Scissors <laughs> ชุดสุดท้ายค่ะก็คือท่า Hook Step แล้วก็ cow tail cow tail ก็คือเราจะวางส้นเท้าด้านหน้าเป็น Polly Pocket ทีหนึ่งก่อน จากนั้นก็วาดเท้าออก แล้วก็หมุนที่ด้านหลัง ทีนี้พอหมุนการหมุนที่ด้านหลังเนี่ย จะหมุนอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะหมุนเป็นเลข8แบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่าที่เราเต้นเนี่ยเราหมุนด้านหลัง แล้วก็สลับข้างด้วยนะคะ ใช้วิธีกระโดดสลับข้าง ก็จะเป็น hook step แล้วก็ cow tail ใช้วิธีกระโดดหมุนสลับข้าง <laughs> อ่ะทีนี้รวมตั้งแต่ต้นเลยค่ะ ก็จะเริ่มจาก Happy Feet Criss Cross W Running Man แล้วก็ต่อด้วย Hook Step แล้วก็ Shaper Running Man Back Step Shaper Running Man แล้วก็ Spin แล้วก็ต่อด้วย Polly Pocket Scissors แล้วก็ Hook Step อีกทีนะคะ จากนั้นก็ Cow Tail แบบกระโดด <laughs> โอเคค่ะ ก็เป็นอันจบทุกท่าในเพลงนี้นะคะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ที่อยากจะเต้นด้วยกัน ก็ขอให้เต้นให้สนุกค่ะ สวัสดีค่ะ